ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์นะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินโครงการจัดสรรแบ่งแปลงนะครับซึ่งที่ท่านผู้ชมได้เห็นมาตั้งแต่ตอนต้นนะครับก็มีด้วยกันทั้ง6แปลงนะครับแล้วก็เป็นวิวเขาหลวงถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะสำหรับท่านผู้ชมหลายคนหลายท่านนะครับอยากจะได้ที่ดินวิวเขาเป็นโฉนดครุฑแดงแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับซึ่งในราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียงไร่ละ 170,000 บาทเท่านั้นนะครับซึ่งที่ดินของเราถือว่ามีจำนวนจำกัดนะครับเอาเป็นว่าที่ดินของเราในวันนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลหนองหลวงอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณของ ล็อกโครงการที่3นะครับ เป็นโครงการที่ 3 ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นวิวภูเขานะครับ ซึ่งที่ดินของเราเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมสวย แล้วทุกแปลงนะครับก็จะได้เห็นทัศนียภาพนะครับในเรื่องของวิวภูเขาที่อยู่ทางด้านหลังนะครับ ถือว่าเป็นเขา ที่มีลักษณะสวยแล้วก็โดดเด่นนะครับ ดูมีพลังนะฮะเวลาที่เราปลูกบ้านนะครับ แล้วก็วิวเขาเนี่ยจะอยู่ทางด้านหลังนะฮะซึ่งจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับเอาละครับท่านผู้ชมเรามาไล่เรียงนะครับในส่วนของแปลงนะฮะตรงนี้เป็นแปลงที่4นะครับคือผมอยากจะทำวิดีโอให้สั้นนะครับหรือว่าท่านผู้ชมดูแล้วก็สนใจเดินทางมาดูที่ดินกันเลยนะครับเพราะว่าเวลาที่เราดูในวิดีโอนั้นนะครับมันเป็นเพียงคร่าวๆนะพูดถึงอันนี้เป็นล็อกที่4นะครับ ล็อกที่ 4 จะมีเนื้อที่อยู่ที่ 2 ไร่นะครับแล้วก็เสนอขายในราคาที่ไร่ละ 170,000 บาทนะฮะในแต่ละแปลงนะครับก็ถือว่าได้วิวภูเขาทั้งหมดนะฮะลักษณะถอยร่นออกมานะครับทำให้เก็บวิวภูเขาได้ทั้งหมดนะครับสามารถที่จะปลูกบ้านทำโคกหนองนาทำสวนเกษตรนะครับชวนพี่ชวนน้องแบ่งแปลงนะครับมาอยู่รวมๆกันเนี่ยผมถือว่าสนุกสนานกันเลยล่ะนะฮะมาอยู่ให้เป็นชุมชนเกิดใหม่เลย ออกไปทางด้านหน้านะครับก็มีบ้านคนอยู่อาศัยนะครับรวมไปถึงแหล่งชุมชนนะฮะแล้วก็ไปที่ตัวอำเภอสว่างอารมณ์นะครับซึ่งตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นอำเภอที่ใหญ่พอสมควรนะครับรวมไปถึงโรงเรียนนะฮะแล้วก็ยังมี ในส่วนของ เขาเรียกอะไรนะเซเว่นนะครับตลาดสดนะขออภัยด้วยพอดีว่าสายมันพันกันนะฮะรีวิวกันแบบสดๆเลยนะครับ วิวภูเขาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านหลังนะครับก็เป็นวิวเขาหลวงนะฮะ น้ำประปาไฟฟ้านะครับซึ่งตรงนี้จะห่างจากแปลงที่ดินของเราในวันนี้อยู่ที่300 เมตรนะครับซึ่งผมลงมาจากถนนลาดยางนะฮะก็จะเป็นเส้นหนองหลวงหนองแว่นนะครับเข้ามาเนี่ยเป็นทางลูกรังบดอัดนะครับประมาณ300 เมตรก็จะถึงแปลงที่ดินนะฮะ ส่วนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับก็เป็นโครงการที่2นะครับมีเนื้อที่ด้วยกันทั้งหมด3ไร่นะครับเสนอขายในราคาไร่ละ 180,000 บาทเท่านั้นเนื้อที่3ไร่ ในล็อกที่2นะครับทางโครงการเนี่ยได้ทำการขุดนะฮะมีลักษณะเป็นเหมือนคลองไส้ไก่ล้อมรอบแปลงที่ดินเอาไว้นะครับโครงการที่2แล้วก็ถมสูงเอาไว้ตรงนี้นะครับเผื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดนะอยากจะปลูกบ้านนะครับก็สามารถที่จะปลูกบริเวณเนินตรงนี้ได้เลยนะฮะ ในส่วนของถนนนะครับเรายกเป็นสาธารณประโยชน์มีความกว้างถึง6เมตรแล้วก็มีลักษณะโรยหินคุกนะครับซึ่ง ทางเนี่ยต้องบอกว่าทำเอาไว้ค่อนข้างที่จะแน่นหนานะครับฝนตกไม่มีทลายลงไปนะฮะหมายถึงว่าไม่ได้พังหรือว่าเสียหายนะครับซึ่งผ่านฝนผ่านหนาวผ่านร้อนมาแล้วนะครับก็ทำให้เห็นได้ว่าทางสาธารณะที่เราแบ่งเข้ามาเนี่ยความกว้างในโครงการ6เมตรซึ่งตรงนี้นะครับสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับไม่ได้ทำแบบรูปหน้าปะจมูกนะฮะเนี่ยนะครับในส่วนโครงการที่2ซึ่งตรงนี้ถมสูงเอาไว้เทียบเท่ากับถนนนะฮะ แล้วก็วิวภูเขาที่อยู่ทางด้านหลังถือว่าเป็น เป็นโครงการที่ดีนะครับแล้วก็เป็นโครงการที่มีราคาไม่สูงนะฮะสามารถที่จะจับต้องได้ ตรงนี้นะไร่ละ180,000มีด้วยกันทั้งหมด3ไร่นะครับส่วนทางด้านในนู้นก็ไร่ละ170,000นะเราก็ขายตามต้องบอกว่าขายตามความตามเหมาะสมนะฮะ ส่วนไฮไลท์นะครับก็ควรจะเป็นแปลงที่อยู่ทางด้านหน้านะครับซึ่งจะติดถนนด้วยกันทั้งหมด2ด้านแล้วก็เป็นทางสาธารณะ2ด้านนะแล้วก็ยังมีในส่วนของต้นไม้นะครับต้นไม้ผมนับดูแล้วนะครับมีประมาณ 7-8 ต้นนะฮะก็จะมีในส่วนของต้นสะเดานะฮะแล้วก็จะมีต้นประดู่นะครับที่ อาศัยร่มได้แล้วนะฮะใครที่อยากจะปลูกบ้านนะครับแล้วก็มีในส่วนของต้นไม้เนี่ยแปลงที่1จัดไปได้เลยนะครับ เนื้อที่นะฮะสำหรับโครงการที่1นะครับล็อกแรกเนี่ยนะเนื้อที่3ไร่นะครับแล้วก็เสนอขายกันในราคาไร่ละ 190,000 บาทเท่านั้นนะฮะ ซึ่งแปลงที่ดินนะครับก็จะขึ้นตรงกับอบต.หนองหลวงจะห่างจากแปลงที่ดินนะฮะอยู่ที่5 กิโลเมตรหรือว่าจะเป็นตัวอำเภอสว่างอารมณ์เนี่ยเพียง10 กิโลเมตรอย่างที่ผมได้กล่าวนำกับท่านผู้ชมไปนะครับว่าอำเภอสว่างอารมณ์นั้นมีทั้งโรงพยาบาลนะครับสถานีตำรวจอำเภอตลาดสดเซเว่น CJ มีครบที่อำเภอสว่างอารมณ์นะฮะ ซึ่งแปลงที่ดินนะครับก็จะห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับเพียง35 กิโลเมตรในเรื่องของการเดินทางนะครับถือว่าเดินทางได้สะดวกเพราะว่าเป็นถนนลาดยางนะฮะ แล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่ดินวิวเขาหรือว่าโครงการของเราในวันนี้นะครับเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับก็โดยประมาณ240 กิโลครับถ้าท่านผู้ชมจะมาดูที่ดินวิวเขาหลวงนะฮะแนะนำในส่วนของเส้นทางมาจากกรุงเทพนะครับออกมาที่นวนครนะครับอยุธยาอ่างทองนะสิงห์บุรีชัยนาทแล้วก็เตรียมชะลอรถที่จะเข้าเลี้ยวเข้าตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับถือว่าอุทัยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองนะครับที่มีค่าครองชีพที่ต่ำนะครับก็อย่างภาษาชาวบ้านอย่างผมเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในตลาดนะครับซึ่งแกงถุงนะฮะ25 30ซึ่งเราสามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยนะครับในชีวิตประจำวันได้ ในการใช้ชีวิตเนี่ยถือว่าค่าครองชีพที่ต่ำ แล้วจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็ยังมีในส่วนของ ผลไม้รากไม้นะครับในพื้นที่ในพื้นถิ่นที่เราปลูกกันเองนะครับแล้วก็ส่งขายที่ตลาดไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น พริกขิงมะกรูดมะข่าอะไรก็ว่ากันไปนะพืชผักสวนครัวนะครับที่จังหวัดอุทัยธานีนะฮะถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์ในแหล่งการเกษตร เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สนใจที่ดินโครงการของเราในวันนี้นะครับเน้นย้ำว่ามีเพียง6แปลงเท่านั้นนะครับในส่วนของราคานั้นก็ไล่เรียงกันไปนะครับแปลงทางด้านในไร่ละ170,000กระเถิบเข้ามาไร่ละ180,000แต่ส่วนไร่ละ190,000ก็จะอยู่ทางด้านของหน้าโครงการซึ่งจะติดถนนด้วยกันทั้งหมด2ด้านเลยนะครับ ลักษณะของดินนะครับไปต่อกันในลักษณะของดิน ลักษณะของดินเป็นดินร่วนปนทราย กับพื้นที่โซนนี้สามารถทำการเกษตรนะฮะรวมไปถึงทำโคกหนองนาสามารถทำได้นะครับ เพราะว่าในพื้นที่เนี่ยจากตาที่เราสังเกตนะหรือว่าผมได้เข้ามาคุกคีอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไม้พื้นถิ่นเนี่ย ไม้ยืนต้นปลูกได้นะครับผลไม้รากไม้ปลูกได้นะฮะ มะม่วงส้มโอมะพร้าวนะครับสามารถทำได้กับพื้นที่โซนนี้ น้ำไม่ท่วมนะครับการเกษตรนะฮะในที่ดินที่น้ำไม่ท่วมแล้วสามารถที่จะทำการเพาะปลูกได้เป็นอย่างดี พื้นที่โซนนี้นะครับก็ต้องตอกบ่อบาดาลนะสำหรับใครที่ต้องการในส่วนของแหล่งน้ำนะฮะแหล่งน้ำตามธรรมชาติไม่มีลำคลองไหลผ่านนะครับก็คงจะต้องอาศัยในเรื่องของบ่อบาดาลนะครับซึ่งผมสอบถามจาก คนในพื้นที่นะครับเขาก็บอกกับผมว่าบาดาลพื้นที่โซนนี้สามารถตอกได้แล้วก็ได้น้ำที่ดีนะครับนำขึ้นมาใช้รดน้ำนะครับลด การพืชผลทางการเกษตรเนี่ยสามารถทำได้เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับส่วนวันนี้ในส่วนของรายละเอียดท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจ ติดต่อทางช่องทางไลน์นะครับหรือว่าเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างเอาละครับท่านผู้ชมยืนอยู่กลางแดดกลางฝนนะฮะก็ต้องบอกว่าสภาพอากาศนี้ร้อนจริงๆนะครับแต่ก็ด้วยลมที่ดีนะฮะแล้วก็เดี๋ยวในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน EP หน้า สวัสดีครับ